สวัสดีครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมการต่อเติมนะครับ การต่อเติมโรงรถการต่อเติม หลังคาหลังบ้านเพื่อเป็นที่นั่งพักผ่อน หย่อนใจนะครับ ในโครงการ เพลินจิตคอลิน่านะครับ ซึ่งแต่ละบ้านแต่ละหลังก็ ต่อเติมกันเองนะครับ โดยช่างฝีมือดีแบบสวยๆนะครับ วันนี้จะรวมแบบสวยๆ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นไอเดียในการที่ อาจจะคิดต่อเติมบ้านนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางลิขสิทธิ์108 Channel นะครับ วันนี้ตื่นเช้ามากับ อากาศ ใสๆนะครับ ในสันกำแพง แต่ว่าค่า PM ก็ยังสูงอยู่นะครับ ในสันกำแพงเชียงใหม่นี่นะครับ จะให้ท่านผู้ชมได้ชม รวมโรงรถกับการต่อเติมนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ข้างหลังผมเนี่ย บ้านหลังนี้ก็ทำต่อเติมเหมือนกันนะครับ ก็ ไม่ทราบว่า มันจะสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ถามช่างแล้วก็ไม่ได้ถามเจ้าของบ้าน เดี๋ยวจะให้ดูภาพสวยๆนะครับ การต่อเติมด้านหลังแล้วก็การต่อเติมโรงรถนะครับ คัน บริเวณนี้ทำกันหลายบ้านนะครับทำกันหลายบ้านทีเดียว เดี๋ยวจะเอาภาพสวยๆมาฝากนะครับเผื่อจะเป็นไอเดียสำหรับ ทุกท่านที่จะทำการต่อเติมบ้านนะครับ หรือไม่ก็ที่จะทำโรงรถเนี่ยนะครับ ติดตามชมนะครับ
ยามเช้านะครับ แดด อ่อนๆดวงอาทิตย์สวยๆนะครับที่ สันกำแพงนะครับ ในโครงการเพลินจิตคอริด้า บนถนน 1317 ดอนจันทร์แม่ออนนะครับ สันกำแพง นี่ก็บ้านต่อเติมนะครับ ดูบ้านหลังนี้นะครับ ก็ต่อเติม หลังคานะครับ แล้วก็ใส่ไม้ระแนง บังแดดนะครับ แต่ก็ทำให้เป็นช่องมีรูมีแสงเข้านะครับ ก็ไม่ทราบนะครับว่ามูลค่าจะประมาณเท่าไหร่ ทำสองที่นะครับ บ้านหลังนี้เขาทำสองที่ คือทำ มีโรงรถด้านหน้าด้วยนะครับ อันนี้ทำด้านหลังนะครับ แต่ก็น่าจะเกือบ150,000ผมว่านะ ช่างที่นี่เขาคิด เท่าๆกันนะครับ ใกล้เคียงกันมากช่างในเชียงใหม่ หน้าหลังนี่ก็ประมาณ น่าจะสัก150,000นะครับ ก็สวยทีเดียวนะครับ ดูบ้านหลังอื่นนะครับ ดู แดดข้างหลังนี่มันจะมาเฉียงนะครับ มันจะร้อนมาก ครับร้อนมาก ของผมนี่ คราวนี้เขาเป็นด้านหลังนะครับ แต่ของผมมันจะเป็น หน้าบ้านนะครับ เป็นโรงรถ ก็เลยต้องทำแล้วก็ลงเอาลงต่ำนะครับ เพื่อบังแสงให้ได้นะครับ นี่เป็นการต่อเติมของบ้าน อยู่ด้านหลังบ้านผมเนี่ยนะครับ เจ้าของบ้านเป็น เภสัชกรนะครับ รู้สึกว่าน้องเขาอยู่ลี้เหมือนกันนะครับลี้ลำพูนนี่นะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ บริเวณด้านหลัง ด้านข้างมองด้านข้างนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้านะครับ ที่เป็นโรงรถข้างหน้า เราบังแดดรถด้านหน้าบ้านนะครับ นี่ซอย 11 นะครับเพลินจิตคอลิน่านะครับโครงการนี้ สวยไหมครับ นี่คือข้างหน้านะครับ ผมก็ไม่ทราบว่า ราคาเท่าไหร่ที่เขาทำนะครับ ข้างหน้าบ้านนะครับ มีอีกหลังหนึ่งนะผู้ชมถัดออกไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่โรงรถ บ้านของน้องเภสัชกรนะครับ นี่อีกหลังหนึ่งนะครับ ก็ไม่ทราบราคาเช่นกันนะครับ แต่มันสูงเกินไปหรือเปล่าครับ แบบเก๋ดีสวยดีนะครับ รู้สึกจะแข่งกันทำนะครับ ร้อนมากครับสงสารรถนะครับทุกคนก็สงสารรถก็เลยทำกัน อันนี้แบบเก๋ดีแต่ไม่ทราบราคานะครับ อยู่ในโครงการเพลินจิตคอลิน่านะครับตรงนี้ อันนี้ของน้องเภสัชกรนะครับ ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ บ้านหลังนี้ก็ต่อเติมเล็กๆนะครับสีขาวท่านผู้ชมเห็นไหมครับยื่นกันศาสตร์ มาด้านหลังเนี่ยนะครับอันนี้หลังบ้านนะครับ เขาทำเล็กๆครับ นี่โครงการเพลินจิตคอลิน่านะครับหลังบ้านไม่ติดใคร ไม่ติดใครก็ทำเป็นสวนแบบนี้นะครับกว้างประมาณสัก4 เมตรเนี่ยนะครับ มันก็เลยไม่ติดกัน ลองดูโครงการนี้นะครับ เนี่ยผมชอบมาเดินเล่นตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปออกถนนใหญ่เลยแค่ในโครงการนี้ก็ พอละ ส่วนหลังที่เป็นหลังคาสีน้ำตาลนี่นะครับบ้านของผมเองนะครับ ต่อเติมด้านหลังนะครับ เฉพาะวัสดุนี่หมดไปเกือบ 40,000 แล้วนะครับ ผมทำต่ำหน่อยนะครับให้มันลาดเอียงขึ้นมาเพราะว่า แดดนะครับแดดส่อง ก็สำหรับเป็นพื้นที่นั่งเล่นนะครับ หลังบ้านนะครับ หลังบ้านไม่ติดใครก็เป็นสวนแบบนี้ ก็เอาไว้เดินเล่นนะครับ เดินเล่น สีน้ำตาลนะครับ ข้างหลังแล้วก็ติด เกล็ดนะครับติดเกล็ดเพื่อบังแสง เป็นเอียง 45 องศานะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้าที่เป็นโรงรถนะครับ ครับอันนี้เป็นโรงรถนะครับผู้ชมดูนะครับที่ต่อออกมา ก็จะยิงมาค่อนข้างจะ เฉียงนะครับ เพราะว่า แดดมันมาแล้วมันเฉียงแล้วก็ล้วงลึกมากนะครับล้วงลึกมากทีเดียว เพราะงั้นก็ บังแดดรถไม่ได้นะครับ ไปดูด้านหน้าอีกทีนะครับ เนี่ยนะครับ ผมทำลงมาค่อนข้างต่ำคนอื่นก็ทำสูงนะครับแต่ผมทำมาต่ำ มันจะได้บังแดดได้จริงๆนะครับ แดดที่มาทางซ้ายมือเนี่ยนะครับมันจะเฉียงมากเลยโดยเฉพาะในช่วงเดือน ธันวามกรากุมภามีนาเนี่ยนะครับ รถนี่ร้อนเลยนะครับ มาดูของหลังนี้นะครับ หลังนี้ทำก่อนผมนะฮะแต่ผมว่าทำสูงเกินไป นะพอสังเกตดูตอนแดดมัน ยิงลงมาเฉียงลงมานิด รถยังร้อนอยู่เลยนะครับ หลังนี้ทำสูงเกินไป เจ้าของเขาก็บ่นเหมือนกันนะครับว่าเขาไม่ได้มาดูช่างมันสูงเกินไป มาดูหลังนี้ครับแบบสวยมากนะครับ แบบสวยมาก แอบถามช่างนะครับประมาณ 150,000 นะครับแต่ก็ทำ2จุด ทำด้านข้างด้วยนะครับ แต่ผมก็ยังสูงเกินไปนะ แต่แบบนี้สวยแบบสวยถ้าลงต่ำสักหน่อยก็จะดี นะครับ รถก็น่าจะร่มได้สักครึ่งคันนะครับ เดี๋ยวไปดู เขาทำด้านหลังด้วยต่อเติมด้านข้างเป็น เหมือนห้องซัก นะครับแต่ก็สวยนะครับ รวมแล้วก็ 150,000แอบถามช่าง นี่นะครับ นี่คือด้านหลังที่เขาทำนะครับ มันเหมือนเป็นห้องครัวหรือไม่ก็ห้องซักผ้า รวม2จุดนี้ก็ 150,000 นะครับ 150,000 เนี่ยที่เป็นโรงรถ ด้านหน้า นี่มองอีกมุมนะครับมองอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ซอยบ้านผมเลยนะครับข้างหน้าจะเป็นบ้านผมนะครับอยู่ตรง มุมถนนนะครับ หลังนี้ก็ต่อเติมนะครับ หลังนี้ก็ต่อเติมข้างหน้ามาเหมือนกันนะครับไม่ทราบราคาเท่าไหร่ หลังนี้อยู่มุมเลยนะครับเจ้าของเป็นคน ภูเก็ตนะครับ เคยคุยกันอยู่
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมลิขสิทธิ์108 Channel หากชอบและใช่ กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ